สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนโรงเรียนบ้านหนองจาน จะมารีวิว Happy Toilet สุขาดี มีความสุข เชิญรับชมได้เลยค่ะ โอ้โห ห้องน้ำที่โรงเรียนเราสะอาดจังเลย ใช่ใช่ใช่กลิ่นก็หอมหอม ระวังหน่อยสิ จะรีบไปไหน ห้องน้ำเราสะอาดมากด้วยนา ถ้าพวกเราไม่ดูแลรักษาเดี๋ยวทุกคนก็วิ่งหนีหมด ก็เธอไม่ระวังนี่ ดีนะพื้นห้องน้ำเรามันแห้ง ระวังระวังหน่อยสิ โอ้ยปวดท้องมากเลย อีดูมือเธอสิเหลือขนาดนี้จะไปเข้าห้องน้ำได้ไง ทำไงดีไม่ไหวแล้ว เออเออเรามีอ่างล้างมืออยู่ข้างหน้า ใช้ได้สะดวกอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปก่อนนะ เธออย่าลืมเช็คดูก่อนนะ ว่าน้ำไหลหรือเปล่า ได้แล้วจะลืมปิดบล็อกเลยแก เธอก็เวอร์เกิน เราเริ่มกลัวแล้วอ่ะ กลัวอะไรอ่ะว่าในนี้มันมืด โถแล้วก็ไม่ยอมเปิดไฟก่อนเข้าล่ะ โอ้สว่างจ้าเลย ของเราอ่ะ ลุกนั่งสบายหายห่วงอยู่แล้ว
เราไปทำความสะอาดห้องน้ำกันเถอะ
ไป
ไป
กันเลย แค่นี้ได้ไหมเราเหนื่อยแล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องทำให้มันถูกสุขลักษณะไม่งั้นใครจะเข้า
โอเค โอเค สู้ๆ โอ้ห้องน้ำของเราสวยงามน่าเข้าสุดๆไปเลย
เราบอกแล้วไง ให้ช่วยกันล้างห้องน้ำ ห้องน้ำจะได้สะอาดแบบนี้ไง
สมกับที่เราผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดี มีความสุข พวกเราไปเข้า Happy Toilet กันเลย เฮ้
เฮ้